OIE Podcast นำการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศสู่ความยั่งยืน
CFO แนวทางสู่องค์กรคาร์บอนต่ำ ทุกวันนี้ประเทศต่างๆทั่วโลกต่างตื่นตัวและให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ จากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจำนวนมากสู่ชั้นบรรยากาศ ทำให้นานาชาติได้ยกเป็นวาระสำคัญของโลก และมีการร่วมกันตั้งเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สำหรับประเทศไทยได้กำหนดที่จะบรรลุตามเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในปีพุทธศักราช 2593 และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปีพุทธศักราช 2608 จึงเป็นหน้าที่ขององค์กรทุกภาคส่วนที่ต้องร่วมมือกัน เพื่อไปสู่เป้าหมายตามที่ตั้งไว้ ซึ่งวิธีการหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ได้คือ การประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กร หรือ Carbon Footprint for Organization หรือชื่อย่อว่า CFO ที่จะทำให้ทราบปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยจากการดำเนินงาน นำไปสู่การกำหนดแนวทางการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในระดับหน่วยงาน บริษัท โรงงาน ระดับอุตสาหกรรม และระดับประเทศต่อไป ดังนั้นวันนี้ OIE Podcast จะพาทุกท่านไปทำความเข้าใจกับ CFO กันให้มากขึ้นครับ การประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กร หรือ CFO เป็นการคำนวณปริมาณการปล่อยและดูดกลับก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมต่างๆขององค์กร เช่นการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง การใช้ไฟฟ้า การจัดการของเสีย และการขนส่ง ซึ่งสามารถวัดออกมาในรูปตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า โดยองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศ คือองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน หรืออบก.ได้จัดทำข้อกำหนดในการคำนวณและรายงานคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กรขึ้น โดยพิจารณาจาก 3 ส่วนหลัก คือ Scope 1 การคำนวณคาร์บอนฟุตพริ้นท์ทางตรงจากกิจกรรมต่างๆขององค์กรโดยตรง เช่นการเผาไหม้ของเครื่องจักร การใช้พาหนะขององค์กรที่เป็นเจ้าของเอง การใช้สารเคมีในการบำบัดน้ำเสีย การรั่วซึม รั่วไหล จากกระบวนการหรือกิจกรรม เป็นต้น Scope 2 การคำนวณคาร์บอนฟุตพริ้นท์ทางอ้อมจากการใช้พลังงาน ได้แก่ การซื้อพลังงานมาใช้ในองค์กร เช่นพลังงานไฟฟ้า พลังงานความร้อน พลังงานไอน้ำ เป็นต้น Scope 3 การคำนวณคาร์บอนฟุตพริ้นท์ทางอ้อมด้านอื่นๆ เช่น การเดินทางของพนักงานด้วยพาหนะที่ไม่ใช่ขององค์กร การเดินทางไปสัมมนานอกสถานที่ และการใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เป็นต้น เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น จะขอยกตัวอย่างของภาคการบริการและสำนักงานเพิ่มเติม ได้แก่ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ได้ประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กร และตั้งเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ โดยกำหนดแนวทางการลดก๊าซเรือนกระจกของทั้ง 3 scope ดังนี้ scope 1 การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางตรง เช่น เปลี่ยนรถยนต์ที่ใช้ในธุรกิจเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ภายในปีพุทธศักราช 2573 scope 2 การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมที่เกิดจากการใช้ไฟฟ้า เช่น การใช้โซลาร์รูฟท็อป หรือการซื้อคาร์บอนเครดิต เพื่อนำมาชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจก scope 3 การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทางอ้อมอื่น ๆ โดยจะทำการศึกษาปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของ supply chain ซึ่งไม่อยู่ในการควบคุมขององค์กร เพื่อดำเนินการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อไป ทั้งนี้ scope 1 และ 2 จะต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ภายในปีพุทธศักราช 2573 และมีเป้าหมายว่าจะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ทั้งหมดภายในปีพุทธศักราช 2593 จะเห็นได้ว่าการประเมินคาร์บอนฟุตพริ้นท์ขององค์กร ก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในส่วนของภาคธุรกิจ ที่สามารถจำแนกสาเหตุของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มีนัยสำคัญ นำไปสู่การวางแผนลดค่าใช้จ่าย และแนวทางในการลดก๊าซเรือนกระจก นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างศักยภาพให้แก่ผู้ประกอบการและธุรกิจของไทย ให้สามารถแข่งขันในเวทีการค้าโลกได้อย่างภาคภูมิ ตลอดจนภาครัฐ ยังใช้ประโยชน์ในการขับเคลื่อนให้เกิดการบริหารจัดการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกขององค์กร เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศได้อีกด้วย
ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม www.oie.go.th.